สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็มาพบกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ พามาดูเขาทำ ข้าวจี่เวียดนามนั่นเองนะคะ หรือว่าขนมปังเวียดนามนั่นเองค่ะ ก้อนละห้าสิบบาทว่าเขา ทำยังไงกันบ้างนะคะ เขาใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็น ครั้งแรกนะคะที่เราได้ชิมกันนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีหลากหลายอย่างนะคะ ส่วนผสมเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ ข้าวจี่หรือขนมปังนั่นเองนะคะ บ้าน เราก็เรียกขนมปังนะคะ อันนี้ก็เป็น ถ้าเรา ไปที่เวียดนามเขาก็ว่าเป็นข้าวจี่ประมาณนั้นนะคะ ที่เขาบอกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ วิธีทำเขาก็มีหลายอย่างค่ะ ปุ้ยก็ไม่รู้ว่าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็ ค่อยไปลองชิม กันดูนะคะว่า จะอร่อยรสชาติเป็นแบบไหนนะคะ ก็น่าจะมีทั้งมายองเนส น้ำพริกเผาหรือประมาณนี้แหละค่ะ พวก พวก ผักก็จะมีแตงกวากับแครอทประมาณนั้นนะคะ แล้วก็น่าจะเป็น อีกอย่างก็น่าจะเป็น อันนี้ค่ะ น่าจะเป็น หมูยอประมาณนั้นนะคะ ที่ขึ้นชื่อที่นครพนมวันนี้เรามาเดิน ที่ถนนคนเดินของนครพนมนะคะ นี่ค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะ ราดซอสลงไป อันนี้ยังไม่รู้รสชาติไม่รู้ว่าคือซอสอะไรนะคะ ไม่ได้ถาม แล้วก็จะมีชีสค่ะ โรยหน้านะคะ เสร็จแล้วหนึ่งอันค่ะ ก็จะมีแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะคะ จะเอาแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ วันนี้เจ๊ปุ๋ยก็ได้มีโอกาสมารับชมแล้วก็มา เที่ยวที่นครพนมนะคะ แล้วก็ได้มา ดูว่า ข้าวจี่หรือขนมปังเวียดนามเป็นยังไง นี่นะคะ นี่เขาก็ห่อ ให้เรานะคะ ใส่ถุง เรียบร้อยค่ะ ก่อนที่จะห่อเสร็จเขาก็ใส่เติมผักชีลงไปนะคะ ให้ดูน่ากินนะคะ แล้วก็ ใช้ยางรัดจัดใส่ถุงนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน